เข้านะครับ มาแล้วครับ เรียบร้อยครับโอ้โหลูกนี้
ชึบเข้าไปแล้ว 1-0ครับ
ไม่ หลอกผู้รักษาประตูสำเร็จครับ
คนที่หนึ่ง
พุ่งไปอีกทาง ยินดีครับลูกนี้
คน
หมายเลข17ครับคนแรกของ นครศรีลำดวน นะครับน่าจะเท้าซ้ายครับอ้าวไม่ใช่ครับขวา17ยิงโอ้
ออกข้างไปโอ้โห เอาละ
ไปหน่อย
มีลุ้นแล้วครับ
แต่ผู้รักษาประตูก็พุ่งไปถูกทางนะครับไม่รู้จะเข้าหรือเปล่าด้วยนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับมันออกไปแล้ว2หมายเลข6ดูนะครับจะเข้าหรือไม่ เขาจะได้ไปต่อหรือไม่ ยิงลูกนี้ไม่เข้าเลยครับมุมเดียวกันโอ้
ไม่เข้าอีกแล้วโอ้โห
ทิศทางเดียวกัน จุดเดียวกันเลยครับ โอ้ นัดกันไว้หรือเปล่าครับเนี่ยสองคนเนี้ย เอาละครับ79ต้องเข้าครับลูกนี้เพื่อตีเสมอ ไปแล้วครับ โอ้โห
เข้าไปง่ายๆเลยนะครับ
ผู้รักษาประตูขยับปุ๊บเขา
1-1
ยิงไปอีกทางครับนิ่งจริงๆ เป็น1-1ครับ สกอร์รวม คนที่3นะครับ หมายเลข7ยิงเพื่อขึ้นนำครับ เอาละครับ เหมือนกันครับยิงลูกนี้ครับ
ไม่เข้า ไม่เข้า
ถูกทางครับ
เอามีลุ้นครับ
โอ้โห เอาละครับ โอกาสของ นครศรีลำดวนครับ ถ้าเข้าลูกนี้ จะได้เข้าไปชิงกับ ทนายวิน เอามาดูนะครับผู้รักษาประตูขอยิงเอง เท้าหนักๆนี่ก็ต้องลุ้นนะครับว่าจะยิงหนักยังไง มาดูครับ <laughs> มีบางคนไม่กล้าดู <laughs> โอ้โห เอาละครับผู้ตัดสินสัญญาณ เดินย่องย่องวิ่งออกไปครับยิงกันลูกนี้
ไม่เข้าโอ้โห
ยังไม่จบครับ
ไม่เข้า โอ้โห
มีต่อ โอ้โห เอาละครับทีใครทีมันครับ
เอาละ
คนที่สี่ยิงจุดที่สองนะครับจะเป็นจุดที่สอง จะไม่ใช่จุดแรกเหมือนสามคนแรกครับ จุดที่สองจะอยู่ตรงวงกรอบเขตโทษพอดี นะครับ
จุดที่สอง
น่าจะเป็นกรอบ น่าจะ8 เมตรนะครับ ยิงลูกนี้
ไม่เข้าอีกโอ้โหอาถรรพ์มากครับ
อะไรก็ผู้สาประตูถูกทางครับ แต่ยังไว้ใจอะไรไม่ได้นะครับ
มีลุ้นครับยังมีลุ้น
มันมีดราม่าซ้อนดราม่าให้เห็นอยู่เรื่อยครับ เอาละครับหมายเลข6ชนะเข้ารอบโอ้ไม่ใช่ยิงเข้ารอบชนะ ไม่ถูก นะครับ มาแล้วครับลูกนี้ครับยิงยิง
ไม่เข้าอีกโอ้โห
เอาแล้วมาดิเฮ็ดจังไหนเนาะ โอ้
ออกจากจุดอ้าวได้ยิงใหม่ครับ
เอา ไม่ใช่
ผู้รักษาประตูออกจากเส้นครับ ชุลมุนกันแล้วครับทีนี้
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวฟังผู้ตัดสินอธิบายนะครับผม เดี๋ยวฟังผู้ตัดสินอธิบายก่อนนะครับ จะได้เข้าใจ ถ้าตามนี้ก็คือผู้รักษาประตูออกมาก่อน
ได้ยิงใหม่ครับ
อ๋อ ไม่ ต่อเป็นอย่างไรครับ
ตอนนี้ผู้เล่นเข้าไปในสนามครับ ว่ายังไงครับ เอาละโดนใบเหลืองครับทีนี้ครับแจกใบเหลืองครับ
เคลียร์ครับจังหวะนี้ เคลียร์เรียบร้อยครับ ประตูก็จะโดนเหลืองครับ ไม่โดนนะครับผมขอโทษครับไม่โดน ผู้เล่นก่อน
ผู้เล่นครับ
ครับมันเป็นกติกาที่สนามนะครับ ให้ทุกท่านได้ยอมรับคำตัดสินด้วยนะครับ ครับไม่มีการยึดนะครับ ผู้ตัดสินอธิบายครับ โอเคครับ ครับต้องยิงเลยนะครับจังหวะไม่มีการยึดครับ มันทำให้ประตูเสียจังหวะนะครับ เป็นกฎของสนามนะครับ ก็ถือว่าเป็นการไม่ได้ประตูไปนะครับ ไม่น่าเชื่อครับสกอร์ตอนนี้ยังอยู่ที่1-1ไปถึงคนที่5แล้วครับ เอาละครับทำสมาธิ
ไม่เข้าโอ้ ไม่เข้า สุดยอดมากครับโอ้โห
ยิงเข้า เพื่อชนะแม่ดราม่าซ้อนดราม่าจริงๆครับ จะเป็นยังไง ไม่จบเอาง่ายๆครับเอาใจช่วยนครศรีนะครับ
เอาละ ถ้าเข้านี่มีลุ้นครับ
เราจะทำได้หรือไม่ เอาละครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณ ไปแล้วครับยิง
เข้าไปแล้วโอ้โห นครศรีลำดวนชนะ นะครับ
ได้ผู้ชนะแล้วครับ
เฮียเจ๋ง
เป็นนครศรีลำดวนครับ
สุดยอดครับ
เอาชนะจุดโทษ เข้าไปชิง
รอติดตามชมรอบชิงชนะเลิศครับ
กับทีมทนายวิน นะครับที่รอไปก่อนหน้านี้นะครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ
ก็ต้องเข้าใจนะครับอันนี้เป็นกฎของสนามด้วยนะครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับที่ติดตามรับชม